โอ้โหงานใหญ่จริงๆเลย
แหมงานฟรีชอบอยู่แล้ว
<laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยยินดีด้วยขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่าลุ่งลิ่งละกัง <laughs> รับไป
เฮ้ยยินดีด้วยนะคะ
นี่ให้พรเขาหรือว่าแช่งเนี่ย
ไม่เลยแช่งนะ
มีลูกเต็มบ้านนะคะ
นี่นายท่านนี่งานแต่งเหล่าเจ้าใช่ไหมฮะ
โอ้จะบ้าตายแต๋วประหลาดมาผิดที่แล้ว
เฮ้ยเรียกอะไรข้าไม่ว่าเรียกแต่ประหลาดข้ารับไม่ได้
โอ้มาซองมาแต่อย่ากินเยอะนะเอาซองมาห้ามกินเยอะ
อันนี้ค่ะ
โอ้โหเพียบซอง <laughs> ถูกจะ
นายท่านนายท่านกัดพอหรือยังนี่เป็นคนหรือว่าเป็นสุนัขเนี่ยตื่นสักทีสิ ไม่ไหวแล้วนะมันเจ็บ
ว้า บุ๋ย แหมพูดมาได้ว่าคนหรือสุนัขกำลังฝันดีอยู่เชียวแสดงว่าเจ้าไม่ได้ล้างเล็บมานานรสชาติออกเค็มๆแถมขมอีกต่างหากและเหมือนจะเหม็นเปรี้ยวด้วยเล็บขบยังไงอย่างนั้นเลยทีหลังหัดล้างเล็บบังอ่ะ
เย้ ขอบคุณที่ชมในรสชาตินี่นายท่านเดี๋ยวข้าจะรับอังเปาให้นะร้านเรานะจะเปิดบริการแล้วนี่นา
อ่า จ้าถูกใจ <laughs> เปิดร้านแล้วก็จุดประทัดนะรับอั่งเปาเยอะๆ